สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้แอดมาอยู่ที่สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ วันนี้จะมีการเทพื้นนะครับ เทพื้นสะพานนะครับ โดยใช้รถเจ้ารถเคนคันนั้นนะครับ แล้วก็จะมีกลวยนะครับ กลวยสำหรับใส่ปูนนะครับ ก็จะมีรถปูนนะครับ ผสมเสร็จมา เอาปูนมาใส่กลวย แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเทสะพานด้านบนนะครับ ในขณะที่วันนี้นะครับ อีกประมาณไม่ถึงสองนาทีนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองหกศูนย์นะครับ วันนี้เดี๋ยวขบวนสองหกศูนย์นะครับ จะผ่านบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับเพื่อนๆ มาแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับขบวนธรรมดาที่สองหกศูนย์นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สองหกครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ตามขบวนสองหกศูนย์นะครับ ไปชมที่ชุมทางหนองปลาดุกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปจอดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ รวมถึงเมื่อขบวนสองหกศูนย์ ตอนนี้ก็เป็นย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวขบวนธรรมดาที่สองหกศูนย์นะครับ จะมาจอดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันครับ ร้านแกงข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังผ่านประแจหมายเลขสิบมาแล้วนะขบวนธรรมดาที่สองหกศูนย์นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์สองหก นะครับ เข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มาแล้วนะครับ ข้าวแกงร้านป้าน้อยนะครับ ข้าวแกงกระทงนะครับ กระทงละสิบบาทนะครับ สำหรับใครอยากทานข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ขายคู่กับขบวนมายาวนานนะครับ ขบวนสองหกศูนย์ บรรยากาศยามเช้าเลยนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ส่วนข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นหลานนะฮะ รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ในการ ขึ้นมาขายบนขบวนรถไฟนะครับ ก็ สิบบาท ใครที่เดินทางแล้วหิวข้าวก็สามารถที่จะ ซื้อข้าวทานได้นะครับ ตอนนี้ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวจะผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ